Toppen ut av toppen.
อ้าวน้องแมทธิวใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
น้องแมทธิววันนี้เราก็จะมาเล่นสื่อของเล่นกันโอเคไหมครับ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคไหม โอเคครับน้องแมทธิวมีหน้าที่ในการลากรถแล้วก็มีของเล่นด้านในด้วยอ่ะน้องแมทธิวมาดูแล้วมีอะไรบ้าง น้องแมทธิวลองจับเดี๋ยว
มีอะไรบ้างลูก
ลองจับมีอะไรบ้างเอ่ย มีโฟม นี่อะไรเอ่ย สีอะไรสีเขียว
เขารู้นะเขารู้นะข่าวสี่เขาจะรู้
อันนี้สีอะไร สีแดงเก่งมากอันนี้ขวดอะไรเอ่ย
เห็นไหมเก่ง
ขวดน้ำใช่เปล่า ใช่ครับอันนี้เรียกอะไร ช้อนเก่งมากเดี๋ยวน้องมัทธิวลากรถไปขายของให้พี่ๆโอเคไหมครับ โอเค น้องมัทธิวลากรถเร็ว
โอเคด้วยนะ
โอเค น้องมัทธิวลากรถไปขายของให้พี่ๆแล้ว
อันนี้เร็วแล้วมาขายนี่เร็ว
เอาลากรถไปขายพี่
อ้าวลากรถไปขายพี่
แม่ทิวเป็นพ่อค้าไงเป็นพ่อค้ามาลากมาขายพี่
ๆ
ลากรถมา
ลูกน้อง
เร็ว
โอ้
ลากรถมาหาพี่ลากมาทางนี้ ลากมาเลย
ไป
ลากรถ
มาทางนี้เร็วมาทิวมานี่เร็ว
ลากเร็ว
ลากรถมาทางนี้ลูกแม่ทิวลากมาทางนี้
มาทิวมานี่เร็ว มาเร็วค่ะ
มาทางนี้เร็ว
น้องไปทางนู้น
มาหาพี่เร็วมาหาพี่เร็วซื้อไอติมแล้ว
มา เร็วมา
เร็ว
โอ้โหเก่งมากเลย
เราไม่ต้องถามพี่ๆแล้วพี่ๆเอาอะไรครับ
บอกพี่เอาอะไรครับบอกถามพี่ดิ
ถามพี่ๆพี่เอาอะไรครับ
พี่เอาอะไรครับ
พี่เอาสีแดง
ไปหยิบสีแดงให้พี่
เปิดกระอุบให้พี่เดี๋ยวเปิดกระอุบ
ไม่เปิด
พี่ครับเอาช้อนตักสีแดงให้พี่อันไหนสีแดง สีแดงอยู่ไหนครับ อันนี้เปล่าสีแดงใช่เปล่า หยิบสีแดงให้พี่
ใช่ด้วยนะเห็นไหม
ไหนสีแดงอยู่ไหนเอาช้อนตักให้พี่
ขายของไงไม่ติวขายของให้พี่ไงนะ
ไหนเอาช้อนตักสีแดง
เก่งมากเลย
นี่เอาช้อนตักสีแดง น้องแถมน้องแถม
แต่สีฟ้า
น้องแถมท็อปปิ้งไหนสีแดงอยู่ไหนครับ ฮะ ฝาอยู่นี่ ไหนลองปิดฝา อ้าวขายพี่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
20 บาทน้องวชิระตังก่อน
เดี๋ยวรับตังค์เร็ว
น้องวชิระตัง
ขอบคุณ
เก็บใส่เป๋า เก็บใส่เป๋า
บาง
เก็บใส่เป๋าปึ๊บไปพี่คนต่อไป
คนต่อไป
พี่คนต่อไป
เก่งนะ
ถามพี่รับอะไรดีครับ
เอามีเข็มไหม
รับอะไรดีครับ
มีเข็มไหม
เอาไอติมพี่เอาไอติม
เอาสีเขียว พี่เอาสีเขียว
เก่งมาก
เขียว นี่ไง
นี่ไง รู้สีเขียว
สีเขียว
สีเขียว
ไหนเก็บตรงไหนเก่งมาก
โอ้ย ล็อกเดียว
ใครมาเอากันบ้าง
ไหนคนไหนพี่คนไหนเอาส่งดิลูก
คนไหนพี่คนไหนเอา
ปิดไมค์
ปิด
รับมุกได้ด้วยนะเก่งเห็นไหมล่ะ
มาโอ้โห
อ่า
กี่บาทครับ
กี่บาท
กี่บาทเอ่ย
กี่บาทครับ
ขาย
อ๋อไม่เอาละ
ขายได้แหละอ่ะเดี๋ยวตังค์อะไร
รับตังค์ก่อนดิลูกรับตังค์ก่อนเร็ว
อ้าว
เอ๊ะตังค์เร็วเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้
กี่บาทเมื่อกี้กี่บาท เมื่อกี้ 20
20 บาท
ไอติม 20 บาท
บาทเอาพี่แสบใจน้องก่อน
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ตังค์ไป
เอาสีอะไรถามพี่ยังครับเอาสีอะไร
เอาสีแดง
พี่เอาสีแดงสีแดงอยู่ไหน
ไหนสีแดงเอ่ยไหนสีแดง
มา
ไหนอันนี้หรือเปล่า
ไหน สีแดงอยู่ไหน
อะไรสีแดง
เก่งมาก
โอ้ยเก่งมาก
โอ้โห
เอาสีแดงใส่กระอ
สีแดงูเอ้ยเก่งมาก
โอเค เอาสีขาวด้วยสีขาวเอาสีขาวด้วย
สีขาวอยู่ไหน
ขาวอยู่ไหนเอ่ย
เอาสองสี โอเค
โอ้ย
หลักค้ามาเตี้ยนะลูกเนาะ
เก่งเห็นไหมล่ะเก่งตักได้ด้วยเก่ง
โอเค
แล้วไงปิดกระอูได้เปล่า
กี่บาทครับกี่บาท
กี่บาทเอ่ย ไอติมเท่าไหร่
ไอติมกี่บาท
ไอติมเท่าไหร่
มาก็ปิดอยู่
หล่นหล่นหล่น
หล่นเอาไปแล้ว
โอ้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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เก่งมากเก่งไหม เอาอีกฝามาอีกครั้งหนึ่ง
กี่บาทครับกี่บาท อ่ะตัง
20
20
20
บาท
บา
บาทแบมือตัง
รับตังค์
ท
รับตังค์ก่อนดิ
รับตัง
รับตังค์ก่อน
ลูกรับตังค์รับตังค์ก่อนรับตังค์
รับตัง
รับตังค์
โอเค
รับมุก
แต่ตังว่าตังอยู่ไหนนะ
ไป เอา
เอ้ยเอาใส่ด้วย
เก่งไงนะเก่งเลย
ไปเดี๋ยวพ่อค้าลากรถไปเก็บกันโอเคไหมครับ
ชอบเล่นชอบเล่นด้วย
ใช่ใช่
โอเคไหมครับ
อ๋อช้อนวางที่ไหนไหนช้อนวางที่ไหน
ให้แม่มาดู
ช้อนเก็บตรงไหน
โอเค
เออเก่งมากลากรถลากรถ
โอเคเก่งมากไปพ่อค้าลากรถไป
ลากรถไปขายที่อื่นต่อ
ไปพ่อค้าลากรถมาฝั่งนี้ ลากรถมา ลากรถมาฝั่งนี้ตรงๆลากมาฝั่งนี้ เก่งมาก เก่งมากครับ ตัดครับ
สนุกมากเลยทีนี้สนุก
อันนี้ก็คือของเล่นนะครับสื่อสร้างสรรค์นะครับโดยเราเล่นกับน้องมัทธิวนะครับชื่อสื่อว่ารถไอติมหรรษานะครับโดยวัตถุประสงค์การเล่นนะก็คือเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับโดยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานะก็คือในการฝึกให้น้องนะครับได้ฝึกการทรงตัวการลากสื่อนะครับโดยสื่อนะมีขนาดใหญ่กว่าตัวน้องนะครับแต่น้องสามารถลากได้เพราะว่ามีล้อนะครับในการขับเคลื่อนแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะก็คือในเรื่องของการหยิบของนะครับใส่ภาชนะแล้วก็ในการปิดกระอุบเปิดกระอุบนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของสติปัญญาเสริมเข้ามานั่นในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการจำแนกสีนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้จากสื่อของเราครับขอบคุณครับ <laughs>